สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมใน YouTube Channel มิว Mazda นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับ ราคาพิเศษ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ตัวท็อปนะครับ รุ่น SP สี่ ประตู สีเทา Machine Grey นะครับ ราคาตามปกติเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะครับ แต่ว่าในคันนี้พิเศษ คันนี้คันเดียวนะครับ ก็ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ชุดแต่งแท้นะครับ จากทาง Mazda นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับว่า รถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีชุดแต่งแท้นะครับ จากทาง Mazda เลย เป็นสีดำเงานะครับอันนี้ ติดมากับตัวรถก็แถมให้เลยนะครับ ตัวสเปคนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า ตัวรถจะมีกล้องรอบคันนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นกล้องด้านหน้า นะครับ ด้านหน้ากระจกข้าง แล้วก็ด้านหลัง ล้อแม็กครับ เป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ อ่า นะครับ นี่จะเป็นชุดสเกิร์ต ชุดสเกิร์ตเนี่ยจะมี มีด้านหน้านะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านข้างอีกสองชิ้นนะครับ ตรงกระจกนะครับ กระจกมองข้างจะมีระบบ Advanced Blind Spot นะครับ เป็นระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ตรงนี้ตรงกระจกติดมากับ รุ่นท็อป Smart Keyless นะครับ ด้านหลังครับก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ นี่จะเป็นบริเวณด้านหลัง แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของของแถมครับ มีติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คิ้วกันศาสตร์ แท้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมภายในกันครับ สำหรับภายในนะครับ ก็ แผงประตูนะครับ เป็นผ้าอาคันทาร่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เป็นผ้า อาคันทาร่า กระจกไฟฟ้านะครับ มี ติดมากับตัวรถนะครับ เป็นแป้นเหยียบสปอร์ตแท้นะครับ สครับเพจแท้นะครับ เบาะหนัง แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีออกเทาๆนะครับ ตัวรถนะครับ ภายในก็ ตามสเปคจะมี Paddle Shift นะครับ มี Cruise Control นะครับ ที่พวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็น Multi Function นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มเรียกดูกล้องนะครับ ปุ่มวิว สามารถกดดูได้เลย โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ที่สำคัญครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ ณ วันนี้นะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ พร้อมส่วนลดหนักๆเลยนะครับ หน้าจอมี Apple CarPlay นะครับ เป็นหน้าจอ เอ็ม แซด บี Connect นะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปก็ตัวออปชันเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ Air Auto เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งจุดสาม เบนซิน สี่ สูบนะครับ ก็เป็นสเปคเดียวกับที่ขายในรุ่นปัจจุบันนะครับ skyactiv รุ่นโฉมล่าสุดนะครับ อ่า D Center Commander นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังรถกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ตัวเบาะหลังก็ตามสเปคสามารถพับได้นะครับ สองฝั่งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ ถาดท้ายของแท้นะครับ มีแถมมาให้ ด้านล่างครับ อันนี้จะเป็นตัวชุดเติมลมฉุกเฉินนะครับ ไม่มียางอะไหล่นะครับ แบบนี้เลย ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มีคันนี้คันเดียว เลขไมล์ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ เป็นสีเทา Machine Grey ราคารถตามปกติอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะครับ ก็เปิดขายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็มาดูรถจริงได้นะครับ มีอยู่คันเดียว พร้อมชุดแต่งแท้ของแถมครบๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ